บรรยากาศ สดนะครับ นี่นะครับกระต่าย
ผ่านการตรวจสอบสินค้าตามมาตรฐานจากกระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ทีโอเอ็ม ชาแนล นะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานมหกรรมสินค้านะครับ มีตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10นะครับอยู่ที่ ตำบลมะขามคู่นะครับ ระยองนะครับ ร้านแรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูก็จะเป็นร้านขาย สัตว์น้อยนะครับกระต่ายพันธุ์เล็กนะครับ ดูน้องกระต่ายครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้บริษัทเลิศชายการแว่น ได้นำแว่นสายตามาลดราคาพิเศษ เพียงท่านซื้อได้หนึ่งอันทางร้านเราจะแถม
200 ได้กงด้วยหรือเปล่า
เท่าไหร่นะ
ฟรีหนึ่งอันทันทีนะคะ หากท่านต้องการแว่นสายตาสั้น สายตายาว หรือแว่นกันแดด ขอเชิญมาทางนี้ได้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ผู้จัดการเลิศชายยังมีแว่นตาเกรดพรีเมียมเลนส์ออโต้ปรับแสงมาแนะนำพี่น้องลูกปัญหากับสายตาอ่านหนังสือไม่เห็นทางร้านเรายังมีแว่นกันแสง
งานมหกรรมสินค้าราคาถูกนะครับมีวันที่1 ถึง10 นะครับอยู่ตำบลมะขามคู่นะครับ อำเภอ นิคมพัฒนานะครับจังหวัดระยองนะครับ สวยตัวนี้สวย
UV ได้ 400 จะดูโทรศัพท์เล่นคอมนานๆได้อย่างสบาย
ซื้อมาเก็บไว้ราคาพิเศษ
ดูน้องนกแก้วกันนะครับ
เสื้อยืดกางเกงยีนครับร้านนี้เสื้อกันหนาว ลมหนาวสั้นหรือสายตายาว
ดูตัวนี้ครับอย่างน่ารักเลยครับผม
ก็ เน่เล่เดินเข้ามานะครับ พี่น้องครับตอนนี้บริษัทเลิศชายการแว่น
ตัวไหนลูก
ได้มีโอกาสนำแว่นสายตาเกรดพรีเมียม
เป็นกระต่ายพันธุ์เล็กนะครับ
นะฮะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาให้พี่น้อง
วันนี้บริษัทเลิศชายการแว่นตายาว
ได้มีโอกาสซื้อกัน
หรือแว่นกันแดดขอเชิญมาทางนี้ได้เลยค่ะ
ดูน้องเม่นนะครับน้องเม่น
เท่านั้นยังไม่พอ ผู้จัดการเลิศชายยังมีแว่นตาเกรดพรีเมียมเลนส์ออโต้ปรับแสงมาแนะนำพี่น้องลูกหลานที่มีปัญหากับสายตาที่ขับรถไม่ได้ อ่านหนังสือไม่เห็นทางร้านเรายังมีแว่นกันแสง
นกแก้วครับ
UV ได้ 400 จะดูโทรศัพท์เล่นคอมนานๆ
แล้วพี่ไหนตัวเมีย
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้บริษัทเลิศชายการแว่นได้
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ งานมหกรรมนะครับมหกรรมสินค้าราคาถูกนะครับ น่ารักน่ารักน่ารัก
ชื่อน้องอะไรดีน้องนำ
คุณแก้วก็ซื้อกระต่ายมาหนึ่งตัวนะครับ
ชื่ออะไรดี
เดี๋ยวให้ลูกตั้งชื่อดีกว่า
น้อง ออมทิพย์
น้องออมฟิตเหรอ
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้ช่อง ทีโอเอ็ม Channel ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับผม งานนี้เขาก็จะจัดทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ จะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องโควิดด้วยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สดๆนะครับในงานที่ ทีโอเอ็ม ชาแนล พาเพื่อนๆมารับชมนะครับ ขนมควันขนมพ่นควัน ก็จะมีปลาโป่งนะครับ จะมี เล่นเกมต่างๆ เล่นเกม แลกตุ๊กตานะครับ ได้เยอะจัดเขาไม่ให้ปลาเลย ก็จะมีขายของต่างๆนะครับ ขายสินค้า ทั่วไปของกินของใช้นะครับ ก็มีกางเกงนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง ทีโอเอ็ม Channel นะครับ และเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง ทีโอเอ็ม Channel ทุกๆท่านเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นปลาตกรับตุ๊กตานะครับ
ปลาตรงไหนก็ได้จะ ตะโกนเดาไปอ่ะ
เหมือนจะได้ตุ๊กตาไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไป
เจอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ทีโอเอ็ม Channel ด้วยนะครับผม เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ
ปลาไม่ติดไม่ตับแจกอาดูโชว์กันหน้าค่ะดู โชว์ น้องจะชมโชว์เองไม่ได้นะจ๊ะไม่โดนเลย
ได้ไปอีกแล้วครับหนึ่งคน
ฮะ โอเคไปนอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาปลา
ทดสอบความแม่นนะครับ1ชุด20 บาท3ชุด50 บาทนะครับ
หนูชน
คุณแก้วจะยิงปืนโชว์เพื่อนๆนะครับ
เฮ้ยมัน เอามาที่ เอานี่ไงเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งตัวได้แล้วฮะ โอ้โหคือตกใจหมดเลยเห็นเขากรี๊ด
โดนแต่ว่า
โดนแต่ไม่ร่วงนะครับ
ลูกหนึ่งก็ได้หนึ่งตัวนะคะลูกละตัว
สามลูกสามตัวนะลูกละตัว
ลูกเดียวได้เลยนะจ๊ะ
ครับเพื่อนๆท่านใดเคยยิงปืนนะครับ นี่นะครับ
ข้างบนข้างบนเรียบเรียบ
ถูกทุกลูกแต่ไม่ลง
เรียบเรียบยังโอ้โห ห้าเรียบแล้วยังไม่เรียบเลย
ตุ๊กตาก็มีตุ๊กตาสวยๆทั้งนั้นนะครับนี่
ปลาได้เล่นได้นะคะให้ลูกกับตัวแรก
อุ้ยได้แล้วครับหนึ่งขวด
ดูก่อนนะ
<laughs> คุณแก้วได้แล้วครับหนึ่งขวด
ดูก่อนนะ
ปลายังไงก็ได้ไม่ติดให้ปลาไปเลยลูกละตัว
ก็ลง แต่ว่าจะได้ลูกละตัวนะ ลูกเดียวจบเลยจ้ะลูกละตัวเลย
เอาอีกเอาอีก ไม่ต้องเล็งตุ๊กตาเล็งน้ำส้มอย่างเดียว สอง
จะอะไรคะ
ตุ๊กตาเลยเหรอ คุณแก้ว
ตัก
เล็งน้ำส้มนะครับแต่ได้ตุ๊กตา
ตักแม่งเลย ปลาได้เล่นได้นะคะให้ลูกละตัวอะไร อะไรคะ
ลูกนึง
ได้สามลูกนะคนละลูกเอาทีได้สามลูกได้สามตัวเลยนะ
นักล่าน้ำส้มนะครับ
สามลูกได้สามตัวเลยคนละลูก
ไม่ได้หวังตุ๊กตาครับเอาแต่น้ำส้มอย่างเดียว
ปลาได้เล่นได้นะคะให้ลูกละตัวเลย
แก้มือเลย
นักล่าน้ำส้ม
ปลาเราไปข้างใน ไปข้างในไปให้หมด ปลาได้เล่นได้ค่ะให้ลูกละตัวเลย
ตัวใหญ่เลย
ใช่
ลูกละตัวใหญ่ตัว
ต้องแลกกับปลาหมึกเท่านั้น ปลาได้เล่นได้นะปลาตรงๆนี้
คุณแก้วเขายิงได้น้ำส้มนะครับน้ำส้ม5
เล็งให้โดน ตัวการ์ตูน
ขวดนะครับ
จัดดีรออะไร
จะแลกได้ หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ
ลูกละตัว ทำแค่นี้พอขอเข้าไปตั้งให้หน่อย
แล้วถ้าเป็นตุ๊กตาแบบนี้ล่ะ
เมโออย่ายุ่ง
ที่เขาคิดรวมกันแต่ถ้าเราไม่แลกเราก็เอาไปกินก็ได้เอาไปให้ลูกๆกินไม่ต้องแลก
เอาไหม ลูกละ 40 ถ้าพี่ไม่เอาตุ๊กตาใช่ไหมพี่เอาเป็นเหล้าได้
ดูนักแม่นปืนนะครับล่าน้ำส้มครับได้ตุ๊กตาแค่2 ตัวนะครับตัวนี้นะครับตรงนั้นน้ำส้มหมดเลยครับ ไหนแม่โชว์หน่อย โอ้โหน้ำส้มทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นบิงโกนะครับเป็น ร้านเกมบิงโกนะครับแลกตุ๊กตาเหมือนกันครับผม บรรยากาศคร่าวๆนะครับที่ TOM สามารถ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ ทีโอเอ็ม Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีโอเอ็ม Channel ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ
ไม่เป็นไร ลูกเดียวค่ะ20อันนี้ให้น้องลองก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สอนพา น้องปลาอย่าให้ท่อตกนะครับถ้าท่อตกไม่ได้โอเคไหมน้องปลาตัวการ์ตูนหล่นอย่างเดียวน้องเอื้อมแล้วปลา อย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยหนึ่งตัวยังไม่ได้น้องยังไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> เอาไหม เอาไหม